สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วง Tea Time News นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Map Tower Defense ที่ตอนนี้เรียกว่าสปอยอัปเดตกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่เรียกว่าต่อเนื่องหรอก แต่ว่าบาง map มันต่อเนื่องนะครับ แล้วก็บาง map เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมานั่นเอง อ่ะก็นี่จะเป็น map ของ Anime Vanguard นะครับช่องพี่ไม่ได้ลงคลิปสักพักเลยขออภัยด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรอคำเตือนของ YouTube หมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปกันแบบเต็มที่นั่นเองนะครับ นี่เลยอันนี้จะเป็นโมเดลของเจ้าตัวลืมชื่อเฉยเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับใน King Crimson อ่ะนี่เลยนะครับในเรื่องของโจโจ้เนาะ อ่ะเป็น King Crimson Requiem ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้จะมี spoil เป็นของนี่เลยนะครับ เจ้าดันดาดันนะครับ อันนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่ได้ดูขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันบอกว่าชื่อโอคารุนนะอ่ะถ้าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าชื่อถูกไหมแต่ถ้าชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับอ่ะก็บอกได้เนาะตรงนี้ นี่ก็จะเป็น2 spoil ที่เป็น spoil เก่าแล้วนะครับ ในช่วงวันที่ 14 เดือน 11 ก็ประมาณ 4-5 วันที่แล้ว หรือว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วเลยนั่นเองใครกำลังมีปัญหาการ AFK Farm ใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3TimesNews เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ นี่แล้วก็ล่าสุดได้มี spoil เป็นหน้า Lobby ใหม่ที่เขา renovate นั่นเองนะครับแบบเรียกว่า revamp re ทำใหม่อะ rework นะครับเพราะว่าเขาอยากจัดสรรปันส่วนให้มันดูดีขึ้นนะครับบาง map มันจะเริ่มก๊อปของ Anime Vanguard ไปบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบหรือว่า Lobby หรือว่าหน้า UI นะครับแหมคล้ายๆกันหมดเลยเนาะพอ map Anime Vanguard มี Unit Manager ทุก map ก็จะมีหมดแล้วนั่นเองเนาะก็เรียกว่าเป็น Quality of Life ที่ทุก map ต้องมีนั่นเองนี่นะครับทางตัว dev เขาก็มาพูดถึงการที่จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ Summon Area นะครับหรือว่าเป็น Sneak Lobby ใหม่เห็นไหม New Lobby coming very soon นะครับก็แปลว่า Lobby ตัวนี้น่าจะมาใน 1.5 เลย หรืออาจจะไปอัปเดต 2 ก็ได้นะครับ แล้วก็ใน 1.5 เนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นอีเวนต์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอีเวนต์ไหมเพราะว่าเขา spoil เป็นโอคารุนจากดันดาดันนะครับอ่ะดันดาดันหรือดาดาดันไม่รู้นะครับ น่าจะดันดาดันนะ แล้วก็จะเป็นเจ้าคิงคิมสันนะครับในโจโจ้นั่นเองเนาะ อ่ะนี่นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง 2 ตัวนี้เพราะว่ามีนะเป็นคนทำให้นั่นเองนะครับ รับรองเลยว่าตัวละครมันสวยแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม โมเดลของคุณมีนะเนี่ยคือสุดยอดแล้วนะครับ อ่ะนี่ประมาณนี้นะ ก็จากที่เห็นก็จะเป็น stage ใหม่ด้วยนะครับ ในส่วนของสปี sneak ของโอคารุนเนาะเห็นปะเนี่ยเป็นทางเดินใหม่ด้วยนี่เลย ไม่แน่อาจจะมาเป็น story ไปเลยนะครับ แต่ว่าอัปเดต 1.5 ส่วนมากจะเป็นของ raid ซะมากกว่า แต่ว่า 2 เรื่องนี้มันคนละเรื่องนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอา ตัวอะไรเข้ากันแน่นะครับ แล้วก็ทีมงานของตัว Anime Vanguard ก็จะมีคนปั้นโมเดลอยู่ ชุดหนึ่งแล้วนะครับไม่ได้มีแค่มีนะที่ปั้นคนเดียวเนาะ หน้า Lobby ใหม่ก็ประมาณนี้เห็นไหมนี่นะครับอันนี้มุมที่ต้องเดินขึ้นบันไดเนาะเป็นมุม summon นะครับแล้วก็มุม play นะครับไม่แน่ใจว่าจะจัดอยู่ส่วนไหนของ Lobby เนาะน่าจะอยู่ข้างในเหมือนเดิมตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ก็อาจจะย้ายจนเราอาจจะมึนๆนิดนึงแต่ส่วนตัวคิดว่าทำใหม่ก็ดีนะครับ เพราะว่า Lobby เก่ารู้สึกมันแปลกๆไงไม่รู้มีชั้น2ชั้น2ด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจะทำให้ที่ขี่เนี่ยมีผลมากขึ้นในการวิ่งรอบ map นั่นเองนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะก็คือทำให้ Lobby ใหญ่เพื่อที่จะให้คนมีใช้ที่ขี่ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าจะเพิ่ม colorful นะครับหรือว่าสีสันมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ สี Lobby เนี่ยจะไม่ dark เกินไปนั่นเองครับ นี่เห็นไหม โอเคเนาะสำหรับในส่วนของ Lobby แล้วก็ตัว dev นะครับเขาบอกว่า เขาพูดถึง Lobby ด้วยนะครับนี่เขาก็พูดตรงนี้เนาะดิมิสปูด แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น trailer อัปเดตมาด้วยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ง่ายๆคือทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการทำให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่า Lobby เก่าสีมันดูครึ้มๆไปนะครับมันโทน dark เกินไปหน่อยเนาะที่เขาบอกมาแล้วก็ Lobby ใหม่จะมีความสว่างขึ้นนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องตัวละครเดี๋ยวจะมีเป็น trailer มาอีกไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดแบ่งยังไงนะในส่วนของอีเวนต์ฮาโลวีนที่ก็ป่านนี้ก็ยังไม่เอาเข้าเลยรอบกลางเดือนของพฤศจิกาแล้วนั่นเองเนาะมาดูในส่วนของ Anime Reborn กันบ้างนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ย คาดหวังว่าจะอัปเดตอาทิตย์ต่ออาทิตย์แต่สุดท้ายแล้วก็เลื่อนอยู่ดีนั่นเอง นี่นะครับก็ spoil เป็น G1 G1 G2 หรือเปล่านะครับในส่วนของ Dragon Ball อันนี้พี่ไม่ได้ดู Dragon Ball ขออภัยด้วยนะครับอย่างที่เคยแนะนำไปเลยว่า2 map นี้ถ้าใครต้องการเล่น map ตามที่เรียกว่าผู้เล่นขอนะครับให้เรามาอยู่ใน Anime Reborn เนาะส่วน Anime Vanguard เขามีธีมเป็นของตัวเองนะครับเขามีเรียกว่า roadmap ที่ต้องการเป็นของตัวเองเนาะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเอาตัวนี้เข้ามาตัวนั้นเข้ามาไม่เปลี่ยนตามผลโหวตหรือว่าไม่เปลี่ยนตามคนขอกันนั่นเองเนาะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนตามคนขอเลยนะครับใครอยากให้ตัวอะไรเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ ในส่วนของโมเดลก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ที่เราเห็นกันเลยนะแล้วก็เดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์กันทีหลังแล้วก็เรื่องตัว map ที่หลายๆคนบอกว่าเรื่องสีสันมันสว่างเกินไปไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะปรับหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีการปรับในส่วนของcolorful หรือเปล่าไม่เรียก colorful เรียกว่า contrast ของ map ก็ได้นะครับเป็นลดความ สดของสีใน Lobby นั่นเองแล้วก็ในเกมนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงส่วนใน Content Creator ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเขาก็มาแท็กเรื่องของประกาศนู่นนี่นั่นนิดหน่อยให้เราทำตรงทำตามนะครับและอีก map หนึ่งที่เป็นของคนไทยเลยนะครับ Anime Destiny ก็เรียกว่าปล่อย trailer ออกมาเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น map ก๊อป AA ที่เรียกว่าของคนเป็น map ก๊อป AA ของคนไทยที่น่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนั่นเองเนาะ ไม่ใช่ส่วนเรื่องของโมเดลนะหมายถึงระบบเกมนะครับโมเดลเนี่ยแล้วแต่คนชอบอย่างที่บอกเนาะใครอาจจะชอบแบบปกติง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้ก็จะสบายกว่านะครับใครที่อยากได้สวยๆก็ต้องเป็นแบบของต่างชาติเพราะว่าเขามีทุนสร้างมากกว่านั่นเองแบบสวยๆแบบเวอร์ๆเลยนะ นี่เป็นอัปเดตของ One Piece นี่เห็นไหม มีแชงคูดด้วยนะครับแชงคูดน่าจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็มีเป็น ผู้ใช้ผลแมกมาลืมชื่อเฉยเลยอาคาอินุนะครับนี่เห็นไหมนี่คาตาคุริก็มานะครับ นี่แล้วก็มีบอสเป็นบุดด้าด้วยนี่มี cosmetic ด้วยนี่ที่เขา spoil มานะครับ เดี๋ยวรอดูว่าแบบนี้จะดูดีขึ้นไหมนะครับหลังจากที่เปิดพร้อม Vanguard แล้วโดนกบไปนะครับโดนกบซะแบบ <laughs> แทบไม่เหลือผู้เล่นเลยนะครับแหมน่าเสียดายมากแบบนี้ถ้ามาเร็วกว่านี้เราอาจจะได้เสพบรรยากาศของสิ่งที่คล้ายๆกับ Anime Adventure ก็ได้เนาะ จริงๆแล้วแบบนี้จะเคยทำเป็นในส่วน Anime Adventure นะครับแต่ว่าทีนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นธีม Tower Defense แบบนี้แล้วนั่นเองเพราะว่า Anime Adventure ประสบผลไม่สำเร็จเท่าไหร่นั่นเองเนาะแล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยเคยแนะนำบางส่วนเขาเข้าไปเขาก็เอาเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ามันจะช้าไปหน่อยก็เลยไม่ได้ยุ่งนะครับนี่มี reroll ticket ให้ซื้อด้วยเพชรด้วยนะก็คือมี reroll ฟรีให้เราซื้อนั่นเองในส่วนของ Black Market นั่นเองนะครับนี่ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นธาตุนี่มีธาตุด้วยนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะดีขึ้นไหมนะครับหรือว่าน่าเล่นขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่ map ตอนนี้แทบจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วเพราะว่าไม่ค่อยอัปเดตกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Anime Reborn ที่หลายๆคนน่าจะตันกับพวกคอนเทนต์เกมแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ยังอวยกันอยู่หรือเปล่าแต่ส่วนตัวพี่มองว่า มันไม่ได้แย่แล้วก็มันก็ไม่ได้ดีนี่มีโอคารุนด้วยนะนี่นะครับเห็นไหมดันดันนะครับแล้วก็เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่จะอัพเข้ามานั่นเอง แล้วเราดูกันต่อไปนะครับสำหรับ map 3 map เรียกว่า2 map แล้วกันที่คนฮิตฮอตกันตอนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Anime Vanguard กับ Anime Reborn นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ใครชอบแบบไหนมากกว่าก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเอาแบบคุยกันชิวๆอย่าซีเรียสเยอะนะครับไม่อยากให้มันมีประเด็นมีดราม่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็เราเรียกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของ map ต่อ map ละกันเอ้ยเราชอบแบบนี้เราชอบแบบนั้นเราชอบแบบนู้นนะครับหรือว่าเราไม่ชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพละกันนะครับอย่าไปแขวะหรือว่าด่าใครเนาะด่าเกมก็พอนะครับอย่าไปด่าคนเลยนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับตัวเกมเขาไม่ได้บังคับให้เราเล่นแล้วก็เขาเรียกว่า ทำตามในส่วนที่เขาเป็นนะครับอย่างธีม Reborn ก็จะเป็นในส่วนของ Content Creator ที่เขาทำมาแล้วก็จะเน้นไปทาง ผู้เล่นซะส่วนมากนะครับส่วน Anime Vanguard ก็จะเน้น Quality of Life แล้วก็เน้นแบนบอทนะครับไม่สนว่าเอ้ยมีบอทหรือว่าไม่มีบอทนะครับส่วนมากเขาจะแบนพวกโปรพวกบอทนั่นเองเนาะไม่ใช่เหมือน Reborn ที่ไม่สนว่าเอ้ยอันนั้นโปรหรือบอทหรืออะไรก็ตามแต่เขาปล่อยหมดนั่นเองนะ ประมาณนี้ใครที่ใช้โปรใน Reborn แล้วโดนแบนก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเขาแบนเหมือน Anime Vanguard ไหมนะครับแล้วก็เรื่องการอีกแบบนึงล้มไหนล้มไหนแบบนี้ล้มนั้นแบบนี้ลบแบบนี้แบบนั้นลบแบบนั้นนะครับก็คือตอนนี้ที่มีประเด็นอยู่ก็คือ Anime Vanguard กับ Anime Reborn ที่ Reborn เนี่ยมาท้าทาย Anime Vanguard เนาะไอ้ตรงนี้เราพี่รู้สึกว่าปล่อยไปเถอะนะครับเราเอามาคุยกันเล่นๆก็พอว่าเอ้ยแบบนี้ดูดีกว่าแบบนั้นดูดีอย่างนี้นะครับก็พูดในข้อดีของส่วนแต่ละส่วนของ map เนาะแล้วก็ใครถามว่าเอ้ยพี่ชอบแบบไหนพี่ชอบ Anime Vanguard นะครับธีมมันถูกใจพี่มากกว่าเนาะแล้วก็ Anime Reborn ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะถูกใจคนอื่นมากกว่าในส่วนตัวของตัวพี่เองนั่นเองนะครับก็เลยเรียกว่าเลือกในสิ่งที่เราชอบเล่นในสิ่งที่เราต้องการนะครับเอ้ยถูกป่าวะเลือกในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เล่นในสิ่งที่เราชอบเราฝดคำกันซะแล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับช่วง Tea Time News นะครับส่วน Anime Adventure ที่หลายๆคนถามถึงว่าเอ้ยพี่มันจะกลับมาไหม รอดูสิ้นปีนี้ละกันนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากที่สุดแล้วนะครับ อาจจะมาประกาศช่วงสิ้นปีก็ได้ หรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ช่วงปีใหม่ก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันคือโอกาสที่จะมานะครับ มันแค่อาจจะเฉยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วในส่วนของ develop แบบนี้นะครับก็ยังรออยู่ต่อไปนะครับพี่จะรอทั้งหมด 2 ปี เพราะว่าทางตัว dev เนี่ยเขาอายุประมาณ 18 19 หรือเปล่า น่าจะ 17 ช่วงที่ทำ map แรกๆนะครับ น่าจะ17 18 ช่วงที่ทำ map แต่ช่วงนี้เขาปิดน่าจะ 19 20 แล้ว น่าจะเฉยๆนะครับ เพราะว่าพี่ไม่รู้ข้อมูลภายในมากนักเนาะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเขากลับมาก็ยังกลับไปเล่นอยู่ดี เพราะว่าอันนี้ไอ้มัน Anime Adventure เนี่ยจะเป็น map หนึ่งที่เป็นสาย Tower Defense ที่รู้สึกว่าดีที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมานะครับ ไม่ว่าต่อให้ Anime Vanguard มันจะตีมแบบ Quality of Life ดีกว่า แต่สุดท้ายแล้ว Anime Vanguard ก็คือ the best Tower Defense ในใจพี่นั่นเองนะครับ ส่วนใครคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับใครแบบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพเนาะไม่มีเรียกว่าช่องพี่คอมเมนต์กันได้อิสระนะครับ แต่ว่าอย่าใช้คำรุนแรงมากเกินไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามให้ดีนะครับ ก่อนจากกันไปก็อยากให้นึกถึงสิ่งที่โพสต์ในออนไลน์ เพราะว่ามันมีผลต่อชีวิตเราเยอะเลยนะครับทั้งพรบหรือว่ากฎหมายต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ